Channel Muek DIY สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูวิธีการต่อสวิตช์ควบคุมไฟ 12 โวลต์นะครับสำหรับต่ออุปกรณ์เสริมภายในรถยนต์ อันนี้เป็นสวิตช์ที่ซื้อมานะครับ อันนี้เป็นตัวที่ถอดมาจากตัวรถ ซึ่งขนาดเนี้ยผมวัดแล้วว่ามันใกล้เคียงเรียกว่าแทบจะพอดีเลย ก็ลองเลือกซื้อมา โอเค ทีนี้เราจะมาทดสอบเจ้าตัวสวิตช์เนี่ยมันจะมีอยู่สี่ขานะสำหรับต่อ in out แล้วก็ไฟเข้าไฟออก อันนี้ผมต่อด้านนี้ก็เพื่อทดสอบว่าถ้าเราเปิดสวิตช์เนี่ย สังเกตฟังเสียงนะครับ มันจะไฟจากสีแดงเนี่ยก็จะวิ่งออกมาทางสีเหลือง แต่ถ้าเกิดเราดับสวิตช์นี้ก็ยังไม่ออก ถ้า on ก็คือติดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นตำแหน่งสวิตช์ก็คือกดขึ้นอย่างนี้ on กดลง off อย่างนี้นะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็จะทำงานเหมือนกัน
ไฟบวก 12 โวลต์ผม tap มาจากเจ้าตัวฟิวส์นะครับ โดยใช้ฟิวส์ tap สำหรับเจ้าตัวฟิวส์ tap วิธีการต่อนะครับ ผมทำคลิปอย่างละเอียดไว้แล้วนะครับก็ไปติดตามกันได้เลยครับสำหรับคนที่จะต่อฟิวส์ tap ส่วนสายไฟเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปยังฝั่งตำแหน่งที่เราต้องการนะครับสำหรับเจ้าตัว Mazda3 ปี 2005 นะครับ ให้เราแกะตัว แผงหุ้มบริเวณคอนโซลออกนะครับ แกะไม่ยากแค่คลิปล็อกแค่นี้เองครับ ฝั่งซ้ายส่วนฝั่งขวาฝั่งด้านคนขับนะครับ ก็ทำเหมือนกันจะมีตัวคลิปล็อกก็ปลดออกมา แล้วก็ดึงเจ้าตัวแผงหุ้มออกมาครับทีนี้เราก็จะสามารถ ร้อยสายไฟเชื่อมกันระหว่างฝั่งข้างผู้โดยสารนะครับ ฝั่งข้างๆกับฝั่งคนขับ ผมก็ใช้ตัวกิ่งไม้เนี่ยแหละครับ นำสายไฟออกมา ก็จะได้ไฟ 12 โวลต์ออกมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวสายไฟนะครับ ลอดเข้าไปเพื่อที่จะออกมาตามรูนี้ครับ สำหรับ Mazda3 นะครับ มันมี วิธีการทำอยู่นะครับก็คือเดี๋ยวเราจะสามารถเอามือสอดเข้าไปได้เลยอันดับแรกให้เรา คลายพวงมาลัยแล้วก็ดึงออกมาก่อนนะครับ เพื่อเพิ่มช่องให้เรามือเราสอดเข้าไปได้นะครับอันเนี้ยพอคลายสุดปุ๊บเดี๋ยวเราจะทำการเอามือสอดเข้าไปนะครับ ไม่ต้องรื้อนะครับสำหรับ Mazda3 ปี 2005 สามารถทำตรงนี้ได้เลย มุดเข้าไปถ่ายมานะครับ ก็จะเห็นรูนะครับรูที่มีแสงสว่างออกมานั่นแหละครับ คือรูสวิตช์นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเอาสายไฟนะครับแล้วก็ทั้งมือทั้งสายไฟเนี่ยนะครับ สอดเข้าไป แล้วก็เพื่อเอาตัวสายไฟโผล่ออกมาครับ ตอนที่ผมถอดเจ้าตัว สวิตช์ spare นะครับ ที่มันติดอยู่ก็ใช้วิธีเดียวกันเนี่ยแหละครับ เอามือสอดเข้าไป เนี่ยมันก็สามารถสอดได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครแขนใหญ่นะครับ ก็อาจจะหา ไม้หรืออะไรเป็นตัวช่วยนะครับ เพื่อดันมันออกมาแทน แต่ของผมเนี่ยมือมันพอสอดเข้าไปได้นะครับ ผมก็จะได้สายไฟออกมาแล้ว หลังจากที่เราสอดสายไฟออกมาได้แล้วนะครับ เราก็จะได้ไฟบวก 12 โวลต์ ทีนี้มันก็จะเหลือสายไฟกาวนะครับสำหรับเจ้าตัว Mazda3 ปี 2005 นะครับ ตัว ground เนี่ยเขาจะอยู่บริเวณข้างๆรถนะครับ ให้เราถอด บริเวณตัวคลุมออกก่อนนะครับ พวกคิ้วพวกคลุมด้านข้างคนขับเนี่ยครับ ก็เป็นกิ๊บล็อกแล้วก็ถอดออกมาธรรมดาครับ เสร็จแล้วเราก็จะมองเห็น สาย ground นะครับ นี่ให้เราต่อสาย ground จ้ำกับจุดนี้ได้เลย ตอนที่ผมต่อสาย ground เนี่ยครับ ผมใช้บล็อกขันเจ้าตัวน็อตที่ยึดกับตัวรถออกมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัวสายไฟของผมเนี่ยผมต่อเข้ากับตัวหางปลานะครับ เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็หลังจากนั้นก็เอาน็อตขันทับเข้าไปเลยครับ ประมาณนี้แล้วก็เดินสายไฟทะลุออกมาจากช่องสวิตช์
สำหรับการต่อไฟกระแสตรง 12 โวลต์เข้าวงจรของเรานะครับ อันดับแรกให้เราสังเกตตัวอุปกรณ์เสริมของเราก่อนว่าหน้าตาตัวแจ็คเสียบไฟเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ อย่างของผมหน้าตาเป็นแบบนี้ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าตัวบวกเนี่ยมันอยู่ข้างในหรือข้างนอกนะครับ อันนี้ต้องต่อให้ถูกนะครับ แต่ละวงจรเนี่ยจะไม่เหมือนกัน อย่างอุปกรณ์ของผมเป็นบวกอยู่ในลบอยู่นอกนะครับ เสร็จแล้วผมก็เดินสายไฟจากหัวเสียบเมื่อกี้ครับมาเข้าสวิตช์ คู่หนึ่งนะครับ แบบนี้หน้าตาแบบนี้บวกฝั่งหนึ่งลบฝั่งหนึ่งนะครับ
ให้เราต่อขาบวกเข้ากับขาบวกนะครับ ส่วนขาลบก็เข้ากับขาลบ เนี่ยครับผมทำสัญลักษณ์ไว้ที่ตัวสวิตช์แล้วก็ตัวสายด้วย จะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ หลังจากที่เราต่อสายไฟบวกลบเสร็จเรียบร้อยเข้ากับสวิตช์นะครับ ก็ให้จับเจ้าสวิตช์เนี่ยเข้าไปในตำแหน่งร่องของมันนะครับ ซึ่งมันจะเป็นเขี้ยวล็อกเป็นกรุ๊ปล็อกนะครับ ก็ที่ผมซื้อมาเนี่ยมันพอดีเป๊ะเลยนะครับ ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันแทบจะไม่มีช่องว่างมันฟิตพอดีเลยอ่ะ มันคือรุ่นมาตรฐานนะครับสำหรับ Mazda3 2005 กับตัวสวิตช์นี้ ถึงขั้นตอนนี้เราก็ทำการต่อสายไฟเสร็จทั้งหมดเรียบร้อยนะครับ ที่เหลือคือการเก็บสายไฟนะครับเนี่ยจัดสายไฟให้ดีว่าอยู่ตำแหน่งไหน อันนี้จัดกันได้ตามสะดวกเลยนะครับ
อันนี้เป็นสภาพหลังจากที่ผมจัดสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวกล่องวงจรเนี่ยผมเอาไปหลบๆแถวๆนี้นะครับ ทีนี้มารีวิวการใช้งานบ้างนะครับ อย่างที่บอกว่าเราต่อสวิตช์เพื่อตัดต่อไฟนะครับ ทีนี้กดลงปิดกดขึ้นเปิดถูกครับ ตอนนี้ไฟยังไม่ได้เข้าวงจรนะครับ เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าเรายังไม่ได้บิดกุญแจไปตำแหน่ง ACC นะครับ ที่ผมตั้งไว้เนี่ยจะต้องบิดไป ACC ก่อนทีนี้ผมลองบิด ACC เนี่ยครับ มันตัวสวิตช์เนี่ยมันก็จะมีไฟติดขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเรากดปิดนะครับ มันก็จะสามารถตัดการทำงานของไฟเลี้ยงตัวอุปกรณ์เสริมของเราได้ทันที หรือเราจะสามารถบิดที่กุญแจให้เป็น off เนี่ย แล้วตัวสวิตช์กด on ค้างเนี่ย
มันก็จะตัดการทำงานเหมือนกันนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเราตั้ง หรือว่าอีกกรณีหนึ่งกรณีที่เราขับรถอยู่นะครับ แต่เราต้องการเปิดปิด อุปกรณ์ของเรา เราก็กดเปิดปิดได้เลยครับอย่างเงี้ยก็ปิดในขณะที่เราขับรถอยู่ หรือว่าจะเปิดก็ได้ครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับการติดตั้งสวิตช์เราก็สามารถควบคุมได้อย่างอิสระนะครับ แล้วแต่การใช้งานของเรา ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ